หลังจากที่เฮาเฮ็ดเวียกอยู่ทางบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะออกมาท่งมาหาเอาหญ้าให้งัวต่อเลยจ้า มื้อนี้เฮาก็เอาหญ้าให้งัวผู้เดียวเนาะจ้า ส่วนสามีน่ะเพิ่นก็ไปหยิบถุงถ่าน พอดีว่าปู่ลาวให้เขาเผาถ่านให้แหมจ้า เผาแล้วแล้วเขาก็เก็บใส่ถุงไว้ให้ แต่ว่าให้เฮาน่ะไปหยิบปากถุงเอง แล้วก็เก็บมาไว้เองเนาะจ้า ก่อนที่เฮาสิเอาหญ้าให้งัว เฮาก็จะมาปัดกวาดฮางงัวก่อน เพราะว่ามันก็จะมีเศษเฟืองเศษหญ้าเก่าที่มันหลงเหลืออยู่เนาะจ้า เฮาก็จะมาปัดกวาดทำความสะอาดออกให้มันเป็นแปนเลย เวลาเฮาเอาหญ้าอันใหม่ให้กินจั่งซี้ มันก็สิบ่ได้ปนกับเศษเฟืองเก่าหญ้าเก่าเนาะจ้า เพราะว่าถ้าปนกับเศษเฟืองเศษหญ้าเก่าจั่งซี้ งัวอยู่คอกเฮาน่ะก็จะกินบ่ค่อยดีแหมจ้า พอแต่เฮาเอาหญ้าให้งัวแล้ว สามีเฮาก็โทรมาเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าเอาหญ้าให้งัวแล้วก็เอารถไปใส่เอาถ่านแหน่เด้อ หยิบแล้วแล้ว พอแต่เฮาเอาหญ้าให้งัวแล้วแล้ว เฮาก็เลยฟ้าวขับรถออกมาเลย พอแต่เฮาขับรถมาฮอดเตาถ่านแล้ว เฮาก็จะถอยดากเข้าไปเอาเนาะจ้า เพราะว่าคันเอาหน้าเข้าน่ะมันสิขนขึ้นยาก ถ่านที่ปู่ลาวเอามาเผานี่ก็จะเป็นไม้เจ้าของเนาะจ้า เป็นไม้กระเดาที่ลาวตัดมาแต่นา แล้วก็ไม้บักขามที่ตัดในเฮือนนำเนาะจ้า แต่เฮาก็บ่ฮู้เนาะจ้าว่าเขารับเผาเตาละจักบาท แต่ว่าเตาหนึ่งนี่เผาออกมาก็ได้หลายถุงอยู่เด้อจ้า เบิ่งพุ้นน่ะเต็มรถเลย เผาถ่านนี่ก็ต้องมีคิวเผานำเด้อจ้า เพราะว่ามีคนเอาไม้ไปให้ลาวเผาบักอย่างหลายเลย เฮาก็จะขนมาไว้อยู่คอกงัวเนาะจ้า เพราะว่ามีคอกงัวว่างอยู่คอกหนึ่ง แต่ที่เห็นหลายๆนั่นมีของรอบก่อนนำเด้อจ้า ตอนขนลงก็บ่ได้ฮอดถ่ายซ้ำเนาะจ้า ตั้งกล้องไว้อย่างดี แต่ว่าลืมกด ตอนนี้ก็มีถ่านไว้บักอย่างหลายถุงเลยเนาะจ้า สนุกดังเลยบัดนี้ เดี๋ยวเฮาก็จะตัดภาพมาที่ตอนแลงเลยเนาะจ้า เฮาก็จะมาหาเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แต่ก่อนอื่นเฮาก็จะมาหาล้างถ้วยล้างบ่วงไว้ก่อนเนาะจ้า ตอนนี้ก็คิดบ่ทันออกเนาะจ้าว่าสิเฮ็ดหยังกินแลง กินแต่หมูแต่ปลาหลายก็บ่อยากเนาะจ้า ล้างถ้วยไปล้างถ้วยมาก็คิดได้เนาะจ้าว่าสิตำกะปิกินบ่ ทอดปลาทูทอดไข่กินกับเนาะ คือสิแซ่บ สรุปแล้วก็คือสิได้เมนูนี้ล่ะจ้า กินแลง ล้างถ้วยแล้ว จากนั้นเฮาก็จะมาหาหุงข้าวต่อเลยจ้า แต่ก่อนอื่นเฮานี่ก็จะหุงข้าวด้วยเตาแก๊สเนาะจ้า แต่หลังๆมานี่ก็คือเสียบหม้อไฟฟ้าอย่างเดียวเลย มันก็ง่ายกว่ากันเนาะจ้า เสียบไว้เฮาสิไปเฮ็ดอิหยังก็ได้ บ่ต้องมานั่งเฝ้าให้เสียเวลา บ้านเฮาก็จะกินเป็นข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิเนาะจ้า เป็นส่วนมาก โดนๆก็จั่งสิพากันกินข้าวเหนียวเทื่อหนึ่งจ้า หุงข้าวแล้วแล้ว จากนั้นเฮาก็จะมาลงมือตำน้ำพริกกะปิเลย เฮาก็จะตำแบบง่ายๆเลยเนาะจ้า อันดับแรกเฮาก็จะตำบักพริกกับกระเทียมให้มันแหลก แล้วก็จะเอากะปิใส่ลงไป แล้วก็ตำให้มันละเอียดเนาะจ้า จากนั้นเฮาก็จะเอาน้ำที่เฮาต้มไว้มาเทใส่ลงไปพอประมาณ แล้วเฮาก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงชูรส แล้วก็จะบีบบักนาวใส่นำเนาะจ้าจักหน่อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า ตำน้ำพริกเสร็จแล้ว จากนั้นเฮาก็จะมาทอดปลาทูต่อเลย เฮาก็จะทอดเอาแค่เข่งเดียวก็พอเนาะจ้า เพราะว่าปลาทูมันเข่งใหญ่ ทอดหลายเดี๋ยวสิกินบ่เบิด ทอดปลาทูเสร็จแล้ว จากนั้นเฮาก็จะมาหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ในสวนต่อเลยจ้า เฮาว่าจะเอาไปต้มแจ่วกะปินั่นนาจ้า คือสิแซ่บ พอแต่มาฮอดกอไผ่เนาะจ้า หน่อไม้นี่ออกเป็นเต็มๆเลย เฮาก็จะสับมาให้มันเบิดเลยเนาะจ้า เอาไว้มันก็สิยาว เฮาก็จะต้มเอาแค่หน่อสองหน่อก็พอ เหลือนั่นก็จะเอาไว้ได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า เพราะว่าเฮาแกงดู๋แล้วเนาะจ้า กินหลายก็เซาอยากละแหม พอแต่ขี่รถมาฮอดร้านค้าเนาะจ้า ก็มีคนถามซื้อ เฮาก็เลยขายให้เขาเลย เพราะว่ามันก็ออกให้ได้กินเรื่อยอยู่เนาะจ้า เทื่อหน้าคันมันออกหลายแฮงก็จั่งสิเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า พอแต่ขายได้ปุ๊บ ลูกสาวเฮาน่ะเพิ่นก็ถือเงินเข้าร้านค้าเลยจ้า เบิดกับหม่องเลย ก็เหลือกลับมาเฮือนสองหน่อเนาะจ้า มาฮอดเฮาก็มาฝานต้มเลย พอแต่ต้มหน่อไม้สุกแล้ว สามีเฮาน่ะเพิ่นก็มาปลงหม้อลงเนาะจ้า แล้วเพิ่นก็เอาไส้กรอกน่ะมาย่างต่อเลย ก็จะเป็นไส้กรอกที่ย่าลาวซื้อมาแต่ตลาดเนาะจ้า เอามาย่างก็เป็นตาแซ่บอยู่ตั๊วล่ะเนาะ ย่างไส้กรอกสุกแล้ว เฮาก็จะมาหาแต่งข้าวไปกินเลยจ้า มื้อนี้ก็มีแต่แนวกินแซ่บๆเนาะจ้า เบิ่งทรงแล้วข้าวคือสิเบิดหม้อแท้ๆเลย